พยายามที่จะนั่งฟังอยู่หรอกนั่งฟังอยู่หรอกดูแล้วล่ะเข้าใจละ ก็คงจะตามกันอยู่คู่นี้นะเป็นพี่เป็นน้องที่น่ารักก็มีน้องๆที่น่ารักเพิ่มมาอีกคนในวงการบันเทิงเพื่อนๆฝากดูแลน้อง
ก็ ก็ถ้า spoil อีกก็น่าจะมีอีกตอนครับ
จริงเหรอ
ครับ
เออก็ดีก็ดีครับ
<laughs> โอเค
พักผ่อนพักผ่อนน้องพี่ขอบคุณมากนะ
โอ้ยไม่มีการละลายพฤติกรรมอะไรเลยค่ะพี่ใช่ขอบคุณเหมือนกันค่ะคือหนูเดินเดินไปปั๊บเข้าไปสวัสดีทีมงานปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เขาตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยเข้าไปพูดได้แป๊บเดียวพูดได้แค่เรื่องพี่โอนิวก็อยากเจอพี่เหมือนกันเนี่ยพี่โอนิวต้องถ่ายนะปั๊บโอเคเริ่มเลย
จัดเลย
เป็นอย่างนี้เลย
อื ม
ใช่
เออเรียวๆเลยเนาะ
เรียวเกิน
smooth ไหม
ไป
ออกมาดีไหมออกมาสนุกเลยใช่ไหมดู
คะ
smooth ดูสนุกเลยฮะ
หนูอะสนุก หนูเห็นนายน้อยเขินแล้วหนูงงอะ เขินอะไรวะเขินดูเอ๊ะไม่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 ของแท้อะไม่ของแท้
เออขี้เขินขี้เขินขี้เขินไม่มีอะไรหรอกขี้เขิน
ก็แซวเขา
มีเขาเป็นคนสุภาพอยู่แล้วสุภาพอยู่แล้วไม่มีอะไรหรอกเออ
เออเขิน ก็นั่นแหละไม่รู้ว่าเขาขี้เขินไงดูจากทรงดูกล้าๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออ
โอ้ยขี้เขินเลยล่ะของแท้เลยล่ะ
เออหนูก็เลยแบบว่าเอ้าแล้วถ้าจะเขินขนาดนี้เราก็ไม่กล้าเล่นเลยในทีนี้
อืม ประเด็นคือประเด็นคือเธอกับเขาเนี่ยยังไม่ได้คบกันนานมากไงแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาเคยสนิทปุ๊บเนี่ยมันก็เล่นจัดเต็มตัวเขาเองเขาก็ไม่เขิน
อืมมันก็ไม่ได้สนิทแหละเดี๋ยวเราก็ไปเล่นกับวันแรกก็เขาก็เออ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 น้องน้องอะไรนะ
อืม เออ
อะเออยังแบบงงงกับอายุยังอะไรยังไม่รู้จักเท่าไหร่หนูก็เข้าไปปั๊บอืม
อืม อืมนั่นแหละนั่นแหละ
รอดูค่ะรอดูบอกเลย
สนุกดูเลยนะวันนี้11 โมงนะฮะ11 โมงเช้าตอนเกือบเที่ยงน่าจะ on air นะครับเป็นเทปแรก
อืม
แล้วก็อีกหลายๆหลายๆรายการนะเท่าที่แอบฟังมาก็
อืม
มีหลายรายการที่จะออกนะคุณฮาน่าได้เข้าไป ร่วมรายการอีกเยอะเลยน่าจะอนาคตน่าจะมีเรื่องซีรีส์ภาพยนตร์อะไรตามมาเรื่อยๆคือกลายเป็นคนวงการบันเทิงไปเรียบร้อยแล้วอะ ชัวร์
นั่นไม่รู้นะว่าจะเดินไปทางไหนแต่ก็อย่างที่บอกก็อ่า
ว่างว่างเอาให้ว่างถอยเกียร์เอาทำให้ว่างเวลารู้สึกสับสนนะ ไปหาคำความหมายคำว่าทุกอย่างคือความว่างเปล่าอะเออแล้วตั้งสติเริ่มต้นใหม่เหมือน
ค่ะ ครับ
reset ใหม่อะ เพราะว่าเวลาเราเครียดแล้วเรากดดันอะมันฟูที่เขามีปุ่ม
อืม
shut up อะแล้วก็ reset ใหม่อะเออแบบเดียวกันเลย
อืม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 
แต่เราต้องรู้ทฤษฎีและปฏิบัติให้เป็นว่าความว่างเปล่าคืออะไร แค่นั้นเองฝากตรงเนี้ยเธอจะได้
อืม
ไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองไงเพราะว่าถ้าเรากดดันเครียดมากอะร่างกายมันก็จะ ส่งผลหมดเลย
ใช่ใช่ก็
เออ
เออสนุกครับยินดีที่ได้รู้จักพี่นิกกี้แล้วก็ first impression ดีมากแล้วก็
อะ
หลังจากนั้นก็ไป เที่ยวกันแบบ ไม่ใช่งาน
สุดเหวี่ยง
ก็ไป ก็ไปเที่ยวด้วยกันนางก็ยังเรียกหนูอยู่ว่าคุณฮาน่า
โอ
ผม
้
ขนาดแบบ เต็มที่แล้วนะขนาดเต็มที่แล้วนะเต็มแม็กซ์แล้วนะ
เฮ้ย หน้าหมันไส้ หน้าหมันไส้
เขาก็ยังคุณฮาน่าอยู่เราก็แบบ
เออ
พี่เอ้ยพี่อายุเท่าไหร่แล้วว่า
เออ
เออ
หน้าหมันไส้ก็เลย
อืมคือเขาเรียบร้อยมากจริงๆเขาเรียบร้อยมากแล้วก็ อย่า spoil เยอะไม่ spoil ไม่ spoil อันนี้คือไม่เกี่ยวกับคลิปแล้วอันนี้คือหนูคือหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จอะ2 วันมั้งเขาชวนหนูไปเที่ยวต่อเลยกับคุณโกลันก็ไป
เออ อื
อืมไปกันหลายคนเลยไปเยอะมากไปกันแบบ20คนน่ะ
ม
เยอะมากแล้วก็อยู่กินกัน นั่นแหละแต่แกก็เต็มแม็กแล้วอะแต่ก็ยังแบบคุณฮาน่าอยู่อะ
อืมอืมอืม
ใช่ให้เกียรติทุกคนค่ะ อยากให้เรียกว่าน้องละสิอยากให้เรียกว่าฮันน่าก็พอ
โบราณ โบราณตั้งด่านแม่
อืมนิกกี้หูตึงหลังจากเจอฮาน่าไม่ไม่ในคลิปหนูไม่ได้เสียงดังเลย
แค่ปาเลยกัน เหรอ
ในคลิปไม่มีไม่มีฮาน่ารั่ว
ไม่วากนะไม่วากเลยฮะ
ไม่มีฮาน่ารั่วไม่มีฮาน่าตลกมีแต่ฮาน่าหยุ่มอย่างเดียว
อื ม อืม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 
หยุมอย่างเดียวนะคะ คาคาดหวังความตลกขอโทษด้วยครับไม่มี
เออ ตลกธรรมชาติ
มัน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 จะเป็นความตลกที่เราเจอนิกกี้เขินมากกว่านะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตลกเขาเรียกตลกธรรมชาติ
รอบเนี้ย ใช่ no script
อีกราย อืมอีกรายการตลกหกฉากว่ะ
อืม อะยังค่ะอันนี้เขาติดต่ออยู่แต่ว่าที่หนูถ่ายมาเรียบร้อยแล้วก็ก็มาดิครับตลกมากเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ฝากดูด้วยเพราะไม่ได้มีแค่หนูมีอีกหลายคนที่ไปด้วย
อืมอืมอืม
สนุกมากสนุกมากใช่
อืม อืม
ของแท้อื
โอเคเลยโอ้ย
ม
ครบถ้วนข้อมูลข่าวสารทั้งคุณโอนิวแล้วก็ตัวคุณฮาน่าเองครบเลยวันนี้มาเล่า ข่าวแล้วก็มาบอกเพื่อนๆนะเดี๋ยวทุกทุกอย่างจะอยู่ในคลิปหมดเลยทุกคนบอกเลยว่า happy นะน้องโอนิวเองเขามีความสุขมากตอนนี้เคลียร์หลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกลับมาทำงานเด้อ
โคตร โคตรคูลมีโอกาสไหมอาจีบหนูหน่อยติดต่อมาแล้วค่ะตอนนี้เขากำลังเสนอทีมงานอยู่ครับ
โคตรคูลใช่ไหม
ค่ะจีบหนูหน่อยพี่ซันเนี่ยน่ะ
อืม
ติดต่อมาแล้วใช่
ก็มีโอกาสได้ไปแหละดูแล้วก็น่าจะไม่
ฮาน่าพานายน้อยไปทัวร์จีน นายน้อยบอกเองว่าไม่ถนัดติ๊กต็อก นายน้อยบอกเองค่ะว่า
เออ
ไม่ถนัด TikTok spoil เพิ่มเติมเออกูพูดหมดแล้วอะจบอะ
เธอต้องพาเขาไป เธอต้องเป็นคนนำ
ไม่เขาบอกว่าเขาเกรงใจที่แฟนคลับเขาว่าจะต้องมาเติมเหรียญมาส่งเขา
เออเออเออเข้าใจเข้า
เขาเลยแบบเกรงใจแล้วก็ไม่ค่อยแบบไม่ชินอะ
ไม่หรอกไม่หรอกมันเป็นความแปลกใหม่ของเขาแล้วก็คนหลายคนจริงๆแล้วว่า คนที่เติมเหรียญแล้วเปย์น่ะคือคนที่เขาไม่เดือดร้อนแล้วสิ่งที่ได้รับคือ win-win ทั้งคู่นะคนดูสนุกคนเปย์ก็มันเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยฮาน่าพาไปได้เลยเพราะจักรวาลนี้ฮาน่า control หลายหลายเรื่องนะที่ทำให้ทุกอย่างออกมาแบบสวยหรูอ่ะไม่ใช่อย่าใช้คำว่า control เลยเป็นคนช่วยเหลือประคับประคองดูแลคนอื่นนะ
เออ
ทั้งเรื่องการภาษาทั้งเรื่องการพาไป
หนูหนู
PK วันแรกพี่ประทับใจคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
คุณจียอนอ่ะโอ้โห
อืม
เออคุณจียอนนี่เปิดโลกแบบ360องศาน่ะถ้าไม่ได้ฮัน
อ่า
ถูกปะล่ะ ถ้าไม่ได้
ไม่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 ถึงไม่มีหนูแกก็ไปได้อยู่แล้วแกเก่งจะตาย
ไปได้แต่มันไม่สนุกมันไม่เร็วเท่านี้ไงเพราะเขางงมากเขายังงงอยู่เลยอ่ะ วันที่สองยังงงอยู่เลยนะแล้วจริงไม่จริงไม่งงได้ไงเงินหายไปตั้ง15,000งงไหม
อ่า จริงๆอะจะทักไปบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าถอนเงินนะให้หนูช่วยได้นะแต่ว่าเราคิดว่าเขาน่าจะทำได้แหละแต่สรุปโดน
อ๋อ
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกส่วนพี่จียอนตอนนี้ก็ยังไลฟ์อยู่นะคะ
ฮะ
ยังไม่จบ
จริงดิ
ค่ะเพิ่งผ่านปัดปัดผ่านมาเนี่ย
หลับ ไม่เธอรู้หรือยังว่าหลับหลับคาไลท์อ่ะ
ค่ะเขาอะหนูอะรู้หนูอะรู้
อืม
โอนิวมาไทยไหมยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผม
อืม
ใช่
โอนิวยังไม่เร็วเร็วนี้แต่ว่าใกล้จะมา on air แล้วครับพี่น้องอีกนิดเดียว
ใช่ใช่
ตั้งตาตั้งตารอเถอะ
ใช
คนน่าจะขึ้นหลักหมื่นนะเท่าที่เดากัน
่ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า หนูหนูแบบพูดเลยว่าตัวหนูสนุกแต่ไม่รู้คนอื่นสนุกไหมคนอื่นอาจจะชอบ EP อื่นมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่ฮาน่าไม่ได้มีความแบบอืมไม่ได้มีความแบบว้าวอะไรเงี้ยน่ะ
อืมอืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดึงคนเข้ามาดูได้มากแค่ไหนแต่ว่า อย่างที่บอกก็คือถ้ารู้จักฮาน่าอยู่แล้วและรู้จักพี่นิกกี้อยู่แล้วแล้วมาดู combo นี้ก็อาจจะสนุกกันมากใช่
อืม อืมจริงจริงสนุกแน่นอนแหละดูละไม่น่ารอด ความสนุกบันเทิงน่าจะเกินร้อยอ่ะเพราะว่าคนรออยู่นะคนก็รออยู่แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ๆด้วยที่คุณนิกกี้หาคอนเทนต์โดยใช้คนที่เจอกันอยู่ในตอตอเนี่ยเข้าไปร่วมนะ ในร่วมร่วมด้วยเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่แบบเออแปลกใหม่แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะมีใครหลายๆหลายๆคนอ่ะจะเดินทางเข้าไปแบบเนี้ย ก็รอดูกันไปว่าจะมีใครบ้างนะ
อืม
อะไรประมาณนี้ของฮาน่าก็ happy อะทุกคนเขารอกันมากเลยว่า เออได้ คือได้เปิดโอกาสจากคุณนิกกี้อะ ครั้งเนี้ย มันจะไม่เหมือนครั้งก่อนที่เธอเคยเป็นเน็ตไอดอลใช่ไหม
เขาเคยเป็นไอดอลยูทูบเบอร์
อ่า
ขึ้นหลักแสนมาแล้วแล้วก็
เคยแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ Silver Button แล้วก็ อ่า influ นางแบบ โฆษณา
แต่รอบนี้ท่าทางจะปังเวอร์อะเวอร์วังแล้วล่ะรอบเนี้ย
อ่า อืม
เอาเธอไม่อยู่
จริงๆมัน อืมฉันไม่รู้เหมือนกันจริงๆมันงานเยอะมาก
เออ
แต่ว่าเราไม่รับ
เธอก็เธอต้องค่อยๆเลือกค่อยๆดูเธอค่อยๆสกรีนเธอใช้คำนี้เลยว่างเปล่า แล้วค่อยๆคิดทีละเรื่อง
ใช
ทำให้มัน่ว่างอืมว่าง
ไม่คือหนูหนูหนูต้องใช้เวลาในการทดลองสินค้าซึ่งตอนนี้หนู
ถูกถูก
หนูทดลองอยู่มันแต่ละตัวมันกินรวมๆกันไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้ผล
มันตีกันอืม
ซึ่ง ใช่ใช่ก็เลยแบบทดลองพี่ล่าสุดอะเกี่ยวกับเรื่องปลูกผมอะพี่ หนูก็ไม่รู้จะไปปลูกผมส่วนไหนของหนูหนูเลยให้พ่อหนูกินอยู่
ผมเต็มอยู่เลยอะ
อืมก็เลยให้พ่อหนูกินอยู่ถ้าผ่านก็จะไปรับแต่ถ้าไม่ผ่านเราก็จะปฏิเสธเขา
อืม อืม
ใช่มันก็อย่างที่บอกก็คือดีเราพูดเราเอามาเรารับงานไม่ดีไม่เห็นผลเราขอไม่ขายต่อครับประมาณนั้น
ถึง10รายการไหมตอนนี้คิดว่าถึงไหมถ้าผ่านนะคิดว่าผ่านนะ
ถ้าหมายถึงรีวิวเหรอคะ
เออที่ test ตัว test ที่ผ่านนะ
ตอนนี้ตัว test ที่บ้านที่ยังไม่ได้ลองยังเหลืออีก40ตัวครับ
โอ้โหย
แล้วเพิ่งลองไปตัวแรกครับ
ทายฮาน่าปีนี้จะหมดไหมเนี่ย
หนูว่าเขาไม่รอแล้วแหละ
เออแต่ไม่เป็นไรเธอไม่ไม่ไม่เป็นไรเธอก็วาง
อืม
วางเถอะเพราะว่ามันมีอีกหลายเรื่องต้องทำ
ไม่ไม่ ก็ ไม่ตั้งใจแล้วว่าวางคือเราบอกเขาแล้วว่ากว่าหนูจะลองอะไรเสร็จเรียบร้อยนู่นนี่นั่น
ของแค่
แล้วหนูหนูหนูไม่กินคนเดียวพี่หนูเป็นคนที่ให้พนักงานร้านอาหารหนูอะกินด้วยกันทุกคน
เทสด้วยอ๋อ
แล้ว แล้วบางคนก็กินตัวนี้บางคนก็กินตัวนี้พอเขาเทสกันหมดแล้วมาเห็นผลพร้อมกันอย่างเงี้ยหนูก็จะอันเนี้ยเคลมชัวร์ไปเลยอย่างแต่ถ้าคุณเจนโนอะเราเป็นคนเราเป็นคนซื้ออยู่แล้ว
อืม
อย่างกูต้าตัวนั้นนะเราซื้อมากินอยู่แล้วแล้วพนักงานในร้านหนูหกคนกินอยู่แล้วได้ผลทุกคนเราเลยรับเขาเลย
อืมอืม อืม อืม อ๋อ
ใช่ ใช่ซึ่งฮาน่าไม่ได้ลองคนเดียวนะคะเราลองกับพนักงานที่ร้าน หลายเพศหลายวัย
ทั้งหมด
ใช่ ผู้ชายก็มีลองผู้หญิงก็มีลองแล้วเราไม่ลองคนเดียวด้วยลองหลายคน
อืม
ครับผม
ดีดี ก็
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลย เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องเลยล่ะแล้วก็อย่างที่บอกอะเวลามันเข้ามาเยอะๆอะ วางให้มันว่าง แล้วเธอจะรู้สึกเลยว่ามัน control ทุกอย่างได้แม้กระทั่งตัวเองเออเพราะเธอต้องเจอแน่มันเยอะขนาดมันถาถมเว้ย เธอเข้าใจคำว่าถาถมป่ะชีวิตเธอรอบเนี้ยพี่ดูออกเลยว่าถาถม
อืม เขา สุดๆแล้วคือ
อืม
หนูชงมา3 ปีเต็มปีที่แล้วคือชงสุดเลย
อ๋อ ฮาน่าในห้องเรามีหมอดูแม่นมากแม่นจนเธออยากดูส่วนตัวเธอเอาไปแต่ว่าเราแอบขอวันที่เดือนปีเกิดเธอแล้วแต่ยังไม่ชัวร์เธออยากให้เขาดูไหมล่ะ
คือ เราอยากให้ดูแต่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อต้นปีมกราอ้อครบ3 เดือนแล้วเปิดอีกได้อีกรอบหนึ่ง
มา วันเดือนปีเกิดเอาชัวร์
วันที่หนึ่ง เมษาค่ะ
หนึ่ง
สอง
1/4
ใช่ค่ะ2545
ห้าสี่ห้า
เวลาเกิด17:17 นาที
สี่ 17 17.17แล้วก็
ค่ะแล้วก็วันจันทร์นะคะ
อ่า นักษัตร วันจันทร์นักษัตรอ่ะ
นักกษัตริย์คืออะไรคะ
ปีชวดฉลูขานเถาะ
อ่ามะเมียค่ะ
มะเมีย เดี๋ยวจะให้น้องๆอัดไปให้แล้วก็ส่งไปให้ดูนะเพราะคนนี้ต้องบอกเลยน้องน้องคนนี้เป็นเด็กในค่ายนักเรียนการแสดงเป็นค่ายนักเรียนการแสดงผมสมัยอยู่โคราช10 กว่าปีมาละ น้องผู้ชายชื่อปอน รักษาพรหมจรรย์ไม่สามารถมีเมียได้อะ
โอ
เออเพราะว้่ามันโดนถูกสั่งอยู่ในหูตลอดเวลา
อ่า
คนที่อยู่ทางไกลอ่ะ
ค่ะ
พอจะมีแฟนปุ๊บก็เรียบร้อยเลยไม่ได้อีก
อ่า อ่า
จนปัจจุบันเนี้ยก็เลยถือความเป็นบริสุทธิ์อยู่เป็นผู้ชายเพราะฉะนั้น
ครับผม
ศึกษาร่ำเรียนวิชาแบบเนี้ยมานานแล้วก็โอ้โหบอกเลยว่าปังเวอร์แม่น่าถามเขาดูดิว่ามันน้องๆในเนี้ยเขารู้เลย เลขบัตรเออลืมสี่ตัวท้าย
อ่าหนูเป็นพาสแป๊บหนูหาก่อนนะ
โอเคโอเค
แต่ถ้าหนูออกจากจอนี้จะไม่ได้ยินเสียงหนูแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูไปจำเลขก่อน
ได้เลยได้เลยได้ ได้เลยได้เลย น้องเจอโชคดีมากที่ได้เจอพี่ เจอพี่นิกกี้ใช่ไหม คุณพรีพรีวิว <laughs> คุณพรีวิว แม่นมากวันนั้นดูขนลุกอ่ะทุกคนบอกได้เลย confirm เลยแล้วตื่นมาทำอะไรกันเนี่ยพวกเรา นอนก็ตี 3ยังจะตื่นมาตี 5อีก ไอพี่เองก็เมื่อกี้ไม่ง่วงไง ความที่ไม่ง่วงเจอพี่แนนแล้วพี่ก็ไปท่องจักรวาลลองกดไปเจอคำว่าผู้จัดนะลองกดไปคุยคนแรกไปคุยกับดารา ระดับประเทศ ชื่อคุณฟราน เขาเกษียณความเป็นดาราแล้วอายุ41เปิด MV ดูเปิดอะไรโอ้โหงานเขาล้นเลยแล้วเขาบอกเขาพอละเขาเต็มที่กับชีวิตละ ก็เลยหยุด ประมาณนั้นคุณนิกกี้มาอีกแล้วใช่ไหมฮะพี่นิกกี้ขึ้นไมค์ไหม น้องเขาไม่ให้ขึ้นว่ะ <laughs> หยอกหยอก ไหนดูสิ มา
เอฟนะคะ
อืมอืม
เออ เอ้ยต้องเป็นพาสปอร์ตใหม่นี่หว่า
อ๋อเป็นพาสปอร์ตใช่ไหม
เป๊บนะคะถ้าพาสใหม่เหมือนจะไม่ได้ถ่ายไว้เลยอะมีแต่พาสเก่า
สี่ สี่ตัวท้าย พาสเก่าก็มี
เว้ย
พาสเก่าใช้ได้ไหม
พาสเก่า พาสเก่ากับพาสใหม่เลขไม่เหมือนกันอะ
อุ้ยจริงดิ
ใช่
เอารอดีกว่างั้นรอพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ทักไปถาม
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
พี่กลัวพลาดเพราะว่าหมอเขาต้องบอกตรงว่าชัดมากคือโอ้โหสุดอะ คือสุดจริงไม่อวยไม่อวยแล้วก็
ได้ ได้ได้
ทุกคนดูมาหมดละโอเค
ได้
นะ
โอเคค่ะ
นั้นหนูพักผ่อนนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเจอกันขอบคุณมากค่ะ
ได้ยังไงก็ฝากดูรายการกันด้วยนะคะคอมเมนต์แชร์กดไลค์เนาะ
ได้เลย โมงวันนี้11 โมง
อุ้ยแล้วก็ถ้าใครสามารถ record ช็อตเด็ดได้แล้วก็มาลง TikTok ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ
อืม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 อม
ปั่นกระแสใน TikTok ใช่
อ๋อ
ก็คือไปอัด record มาซีนที่ตัวเองชอบแล้วลงได้นะ
โอ้ อนุญาตเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
โอเค
โอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ
น้องนะจ๊ะ สวัสดีน้องฮาน่าบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ